จริงๆแล้วเริ่มแล้วก็คือลาออกจากงาน แต่ว่าการเลี้ยงวัวนี่กับใจรักนำค่ะ แล้วก็อยากกลับมาเฮ็ดเกษตร อยากกลับมาอยู่บ้าน เริ่มเลี้ยงวัวจริงๆจังๆมานี่ก็ประมาณจะเข้าสามปีแล้วค่ะ เป็นอาชีพหลักก็ว่าได้ค่ะ แบบเป็นทั้งเงินเก็บเงินฝากเงินออมก็ว่าได้ แต่ว่าอยู่ในฟาร์มนี่ก็คือมีลูกผสม และก็ชาโลเลค่ะ แล้วก็มีควายนำ
อืม
แม่นค่ะ จั่งช่วงนี้มีโรคระบาด lumpy skin เข้ามาเนาะ นิดาก็จะกางมุ้งให้งัวแล้วก็ฉีดกำจัดแมลง การใส่น้ำส้มควันไม้ฉีดตัวงัวนำแบบนี้ค่ะ
อืม
ควายนี่นิดาเริ่มเริ่มหัดเลี้ยงน้องหัวแต่มาอยู่นำแต่ว่าก็อ่ามาท้องนำนิดาค่ะท้องท้องคุณเบิ่มพันล้าน
ครับ อืม อืม
<laughs> ตัวนี้แสนกว่าบาทค่ะ
ตัวเนี้ยนะแสนหนึ่ง
แม่นค่ะ
ป๊าด
หญ้าแพงโกลานี่เป็นหญ้าที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่เลี้ยงงัวเลย แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าหวานอิสราเอลที่เราได้ปลูกไว้ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการขายหญ้าอยู่อยู่ฟาร์มนิดานี่ก็ปีหนึ่งประมาณห้าหกหมื่นค่ะ การเกษตรเราก็ต้องเบิ่งว่าเราถนัดแนวทางใด บ่แม่นว่าเห็นเขาเฮ็ดอ่าเลี้ยงวัวดีก็เฮ็ดค่ะ บ่แม่นว่าปลูกเห็ดปลูกหยังดีก็เฮ็ด จริงๆแล้วเราต้องเบิ่งว่าเราถนัดแนวใดค่ะ มันต้องใช้ทุนค่ะการเฮ็ดเกษตร <laughs> เก็บทุนแล้วก็วางแผนแล้วก็ลุยเลยค่ะ แล้วก็หาความรู้พร้อม และก็ที่สำคัญการเฮ็ดเกษตรก็คือเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ มีความสุขทุกมื้อ ตื่นขึ้นมาเห็นต้นไม้ ตื่นขึ้นมาเห็นงัว แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ บ่กดดัน
ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่รายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเฮาสิพาไปเบิ่งอ่าการเลี้ยงงัวนะครับเป็นอ่าวัยรุ่นยุคใหม่หรือว่าผู้สาวเลี้ยงงัวนะครับเดี๋ยวเราสิไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิดาค่ะ ตอนนี้อยู่ฟาร์มสวนของขวัญเฮาค่ะ ตั้งอยู่บ้านหนองกุงน้อยค่ะ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเฮาค่ะ
ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิให้นิดานะครับพาชมว่าในฟาร์มเฮามีกิจกรรมจั่งใดแล้วก็มีการเลี้ยงอิหยังแหน่มีการสร้างรายได้จากจุดใดแหน่นะครับเนาะ
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกเราไปเบิ่งงัวก่อนเนาะ
หลักๆแล้วฟาร์มเฮานี่เลี้ยงอิหยังแหน่ครับ
หลักๆแล้วนี่ก็คือเลี้ยงงัวค่ะ เลี้ยงงัวก็จะมีงัวแล้วก็มีควาย
ในฟาร์มเฮานี่เลี้ยงงัวสายพันธุ์ใดนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีอ่าเลือดลูกผสมค่ะ หลักๆก็เป็นลูกผสมแล้วก็เป็นชาโลเลก็มีแหน่ค่ะ
อืม
แล้วก็มีควาย
ครับเป็นมาเลยครับคือได้มาเริ่มสนใจในการเลี้ยงงัวครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเริ่มแล้วก็คือลาออกจากงาน แต่ว่าการเลี้ยงวัวนี่ก็เป็นใจรักนำค่ะ แล้วก็อยากกลับมาเฮ็ดเกษตร อยากกลับมาอยู่บ้าน
นิดาเลี้ยงงัวหรือว่าเริ่มเลี้ยงงัวนี่ประมาณจักปีแล้วครับ
เริ่มเลี้ยงวัวจริงๆจังๆมานี่ก็ประมาณจะเข้าสามปีแล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่าก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยเนาะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นการสร้างเป็นอาชีพหลักก็ว่าได้ค่ะ แบบเป็นทั้งเงินเก็บเงินฝากเงินออมก็ว่าได้
ครับแล้วใน ฟาร์มเราเนี่ย มีการเลี้ยงสายพันธุ์ใดแหน่ครับ
จริงๆนิดาบ่ได้เน้นสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งนิดาเน้น อ่า เลี้ยงให้เขาสมบูรณ์ แต่ว่าอยู่ในฟาร์มนี่ก็คือมีลูกผสม แล้วก็มีชาโลเลค่ะ แล้วก็มีควายนำ
อืม ครับ
ค่ะ
จั่งตัวข้างหลังเนี่ยเป็นสายพันธุ์ใดครับ
อ๋อ ตัว ตัวนี้เป็นบราห์มันลูกผสมค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นบราห์มันหัวหลุน
เลี้ยงมาโดนไหมครับตัวนี้
ตัวนี้เลี้ยง เลี้ยงอยู่นำนิดาโดนแล้วเดะค่ะ อยู่ตั้งแต่เริ่ม เริ่ม เริ่มมาเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ เริ่มมาเลี้ยงวัว ตอนนี้ก็ท้องอยู่ กำลังท้องรอคลอด
ครับ
นี่ นี่ห้องคลอดเขา
อืม หลักๆแล้วการเลี้ยงนี่ต้องดูแลเป็นพิเศษบ่ครับในในงัวสำหรับที่กำลังจะคลอดครับ
ถ้า ค่ะ ต้อง เราต้องดูแลพิเศษค่ะ ถ้างัวเตรียมคลอด งัวหลังคลอดจั่งซี้ค่ะ หรือว่า อ่า เป็นงัวที่เป็นไข้เป็นไอจั่งซี้ เราก็ต้องดูแลเขาพิเศษค่ะ
ครับ จั่งในช่วงนี้มีโรคระบาดนี่เรามีการป้องกันจั่งใดครับ
แม่นค่ะ จั่งช่วงนี้มีโรคระบาด lumpy skin เข้ามาเนาะ นิดาก็จะกางมุ้งให้งัวค่ะ กางมุ้งให้งัวแล้วก็ฉีดกำจัดแมลง อย่างเช่นตัวไซพาสจั่งซี้ค่ะ แล้วก็จะมีการใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดตัวงัวนำแบบนี้ค่ะ
อืม ครับผม จั่งเท่าที่รู้ก็คือในละแวกนี้ก็มีโรคนี้เข้ามาแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ คืออ้อมแอ้มนี่ก็คือเป็น <laughs> เป็นเบิดแล้วก็ใจก็ย้านคือกันค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเราก็สู้สู้ไปค่ะ เรา เราก็ดำเนินของเราไป เราก็ป้องกันเอาเนาะ
อ่า ในในคอกก็สิมีควายพร้อมแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะ ควายนี่นิดาเริ่ม เริ่มหัดเลี้ยงค่ะ น้อง น้อง น้องหัวแต่มาอยู่นำ แต่ว่าก็
ครับ
อ่า มาท้องนำนิดาค่ะ เพิ่งเริ่มหัดเลี้ยง
ตอนนี้ท้องแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ท้องท้องคุณเบิ่มพันล้าน
อืม อืม สายพันธุ์ดี
ค่ะ
ครับผม จั่งใดเนี่ยตัวนี้ได้มาเท่าใดครับ
ตัวนี้ อ่า แสน แสนกว่าบาทค่ะ
ตัวเนี้ยนะแสนหนึ่ง
แม่นค่ะ
ป๊าด
<laughs>
แต่ว่าแล้วว่าเขามีสายพันธุ์เนาะ มันก็ดิราคาแพง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการเลี้ยงครั้งแรกแม่นบ่ครับกับการเลี้ยงควายนี่
แม่นค่ะสำสำหรับควายนี่นิดาบ่เคยเลี้ยง
อืม
ค่ะเอา เอามา เอามาลองเบิ่งเอามาลองเลี้ยงครั้งแรก
ครับ
แต่ว่าพอแต่ พอแต่เลี้ยงแล้วก็หลงรักเขา
อืม
<laughs> ค่ะ
มีความแตกต่างบ่ครับของการเลี้ยงวัวกับการเลี้ยงควายเนี่ยครับ
การเลี้ยงควายนี่แตกต่างค่ะ ควายนี่เขาจะ เขาจะต้องเล่นน้ำ เขาจะต้องนอนน้ำ เพราะว่าเขาทน ทนร้อนบ่ได้คืองัว เวลาเราเอาออกข้างนอกเนาะอืมเราก็ต้องแป๊บเดียวเราก็ต้องเอาเขาลงน้ำเล่นน้ำแล้วค่ะ
ครับ ข้อดีของการเลี้ยงควายที่แตกต่างจากการเลี้ยงวัวครับ
เกษตรกรบ้านเราก็จะรู้อยู่เนาะว่าควายจะราคาสูงกว่างัว อืมส่วนใหญ่ควายจะราคาสูงกว่างัวค่ะ
ครับ
ถ้า ถ้าเปรียบเทียบกันนี่คือเลี้ยงควายตัวหนึ่งกับงัวตัวหนึ่งนี่ อ่า รายได้มันจะ ควายนี่จะสูงกว่าค่ะเวลาเราขายจั่งซี้ค่ะ
อืม ครับผม ที่การเลี้ยงส่ำกัน
แม่นค่ะ
ควายก็ตอบแทน
แม่นค่ะ
รายได้ดีกว่าสิบ่ครับ
ระยะเวลาส่ำกัน เลี้ยงก็ เลี้ยงก็คล้ายคล้ายกันค่ะ กินหญ้ากินหยังคือกัน แต่ว่าควายก็คือต้องดูแล
อืม
คือต้องมีน้ำ มี มีตม มีหยังให้เขาเล่นให้เขานอน
ครับผม อนาคตก็สิเพิ่มหลายกว่านี้แน่นอน
แม่นค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอ รอให้โรคระบาดเริ่ม เริ่มซาเริ่มหายไปก่อนเนาะ เอ่อ เรื่อง เรื่องโรค lumpy skin ตอนนี้มัน มัน มันรุนแรงค่ะ
แล้วเขามีสิทธิ์อ่าติดกับควายบ่ครับ
อ๋อ มีค่ะ
อืม
เรื่อง เรื่อง lumpy skin แม่นบ่
ครับแม่นครับ
จะติดกับสัตว์เคี้ยวเอื้องค่ะ ทุกชนิด
อืม
วัวควาย
ครับ
ม้าจั่งซี้ติดค่ะ
ครับผมแล้วฝั่งทางนี้ล่ะครับ
ฝั่งนี้ก็ ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นซาโลเลค่ะ นี่ นี่ นี่ที่นิดาว่างัวซาโลเล แม่นี่ก็ท้องคือกัน
อืม จั่งตัวนี้จักบาทครับตอนนี้
ตัวนี้หกเจ็ดหมื่นค่ะ
ถ้าขาย
ตัวนี้ท้องห้าเดือนค่ะ
อืม ครับ
ประมาณ ประมาณนั้น
หลักๆแล้วเราให้อาหารอิหยังครับ
หลักหลักแล้วอยู่ฟาร์มนิดาให้หญ้าค่ะ ให้แต่หญ้า แต่ว่าถ้า ถ้าจะเป็นอาหารเสริมก็จะเป็นงัวน้อย งัวแม่ลูกอ่อน งัว อ่า งัวท้องจั่งซี้ค่ะ ก็จะมีอาหารเสริมนำแหน่
อืม ครับหญ้าก็คือเราปลูกเองแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ หญ้าคือเราปลูกเอง มีหญ้าแปลงปลูก นิดาจะแบ่งล็อกเป็นหญ้าแปลงปลูก แล้วก็ อ่า แปลงปล่อยให้เขาย่างได้ออกกำลังกายนำค่ะ
อืมอ่าเรามีการปลูกหญ้าประจักประเภทครับในนี้
เอ่อ จริงจริงแล้วนิดามีสองฟาร์ม อยู่นี่ก็คือหญ้าแพง แพงโกลา แล้วก็เนเปีย แล้วก็หวานอิสราเอลค่ะ แล้วก็มี มีแปลงปล่อยก็จะเป็นหญ้าลูซี่
อืมครับผมแล้วตัวถัดไปล่ะครับ
อ่ะ <laughs> ตัว ตัวนี้จะเป็น จะเป็นลูกผสมค่ะ บราห์มันลูกผสม
อืม
อืม เป็นบราซิลออกนำแหน่
ครับ <chuckles>
<laughs> จะเป็น จะ จะ เขาจะสังเกตเบิ่งว่ามันจะเป็นแบบมีหูยาวยาวก็คือเป็นบรา เป็นบราซิลผสมบราห์มัน
ครับผม
ค่ะตัวนี้ ตัวนี้แม่ลูกอ่อนค่ะ จะจ่อยจักแหน่ ก็อาหารเสริมก็คือให้ ให้ ให้พวกแม่ลูกอ่อนแบบนี้ล่ะค่ะ
อืมครับแล้วโซนสุดท้ายครับ
<laughs> โซนสุดท้ายงัวน้อย <laughs> งัวน้อยนิดาตอนนี้เหลือบ่หลายก็เพราะว่าแบ่ง แบ่งให้พี่ให้น้องนำแหน่ค่ะ ก็แบ่งขายเทิงขายแหน่ล่ะเนาะ ตอนนี้ก็มี มีงัวน้อยอยู่สองตัวค่ะ
อันนี้คือคลอดจากฟาร์มเราเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม
ผสม ผสมอยู่นี่ คลอดอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็ผสมจากฟาร์มคือกัน
ตัวนี้ก็ แม่นค่ะ เป็นลูกของซาโลเล ตัวนี้ผสมซาโลเล
อืมจั่ง
ตัวนี้จะเป็นบราห์มัน
ครับจั่งตัวน้อยนี่ขายจักบาทครับคันขาย
ตัวน้อยน้อย ตัวน้อยน้อยนี่ยังบ่ทันได้หย่านมเดะค่ะ
อ๋อครับ
ถ้า ถ้าขายก็ต้องยกเทิงแม่เทิงลูกคัน
ครับ
คัน คันงัวที่บ่ทันได้หย่านมอะเนาะ
จั่งตัวนี้อายุประมาณจักเดือนครับ
ตัวนี้ได้สี่เดือนแล้วค่ะ ตัวนี้สูนเขา
อืม
สูนเขาแล้ว นิดาว่าจะปั้น
ครับ
ปั้นเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ ก็เลยสูนเขา สูนเขาเอง <laughs>
อืม ครับผม
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นพ่อพันธุ์นี่จะเป็นหยังคือต้องสูนเขาเขาครับ
อั่น เวลา เวลาสุนเขาก็คือป้องกันการซน ถ้าเขาถ้าเขาใหญ่ขึ้นนี่เขาจะแรง
ครับ
วัว วัวตัวผู้มันจะเอายากค่ะ
อืม
เกิดอันตรายต่อ เทิงต่อเราเทิงต่อวัวนำกันจั่งซี้ค่ะ
ครับผมครับ
เวลาเป็นสัดติดสัด
เราไปเริ่มเรียนรู้วิธีการเลี้ยงหรือว่าวิธีการดูแลเขาจากช่องทางใดครับตอนแรก
จริงจริงแล้วเอาตรงตรงเลยก็คือในอินเทอร์เน็ตค่ะ เรียนรู้ทางออนไลน์บ่ว่าจะเป็น YouTube แหน่ Google แหน่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีออกไปตามฟาร์ม ไปเบิ่งนำฟาร์มใหญ่ใหญ่เพิ่น แล้วก็เอานำมา นำมาพัฒนาของเจ้าของค่ะ
อืม การเลี้ยงงัวนี่ถือว่าตอบโจทย์ชีวิตบ่ครับ
ต ตอนนี้เว้าได้เต็มปากเลยว่าก็ตอบโจทย์ชีวิตค่ะ <laughs> เพราะว่ามันสำบายแท้เดะค่ะ สำบายก็คือยามมื้อเช้าเราเอาหญ้า หาหญ้าให้เขาแล้วก็คือแล้วค่ะ อือ ก็คือเรา เราสามารถไปเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นได้ค่ะ แล้วยามมื้อแลงก็คือก็มาเบิ่งเขาแหน่ เพราะว่ายามมื้อวันนี่นิดาจะมีน้ำให้เขากินตลอด
เดี๋ยวสิคุณนิดานะครับพาไปชมว่าในสวนเราหรือว่าในฟาร์มเรานี่มีการปลูกหญ้าแบบใดแหน่นะครับเนาะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยเราก็ เดี๋ยวเราเบิ่งแพงโกลาก่อนเนาะ
ครับ
อือ หญ้าแพงโกลานี่เป็นหญ้าที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่เลี้ยงวัวเลย สำหรับเกษตรกรที่ อ่า คิดจะเลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เลี้ยงม้า เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะได้เบิดค่ะสำหรับหญ้าแพงโกลาค่ะ
ครับ
นี่
เรา อ่า ระหว่างควายกับงัวนี่สัตว์ชนิดใดครับที่มักหญ้าประเภทนี้
จริงจริงแล้วตอนเอาให้กินนี่คือมัก มัก มักเบิดเลย มักทั้ง มัก มักทั้งวัวทั้งควายเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเขาจะอ่อนนุ่ม เนี่ย เขาปลูกง่ายค่ะ อ่อน อ่อนนุ่ม
อืม
แล้วก็วัวควายมักค่ะ หญ้านี่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของการตัดเนาะแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ นี่นิดาหัวแต่ตัดไปได้สามมื้อค่ะ แล้วเขาก็แตก แตกเร็ว แตกกอเร็วค่ะ
ครับ อืม ปกติแล้วเราสิปลูกหญ้าประเภทนี้จักเดือนหรือว่าจักอายุประมาณเท่าใดครับเขาจั่งสิปลงขึ้นมาประมาณนี้
สี่สิบห้ามื้อค่ะ
อืมแสดงว่าปลูกคราวเดียวก็ใหญ่ตั่วคั้น
ปลูก แม่นค่ะ ปลูกบ่ยาก แล้วก็รอบ รอบตัดก็ อ่า สองเดือน คันอยากให้มันยาวแบบว่าเราให้ได้ ให้มันได้ปริมาณหลายหลาย เราก็สอง สองเดือนตัดเทื่อหนึ่งจั่งซี้ค่ะ
อืม ครับผม
แล้วเวลา เวลาการดูแลใส่ปุ๋ยจั่งซี้ก็ง่ายง่าย นิดาก็เอาขี้วัวนั่นล่ะมาใส่ เอาปุ๋ยคอกล่ะมาใส่
ครับ
ค่ะ
นอกจากเราปลูกเพื่อเลี้ยงในฟาร์มเรา เรามีการขายบ่ครับ
ขายค่ะ <laughs> มีการขายหญ้าสำหรับ อ่า ขาย ขาย ขายเกือบทุกชนิดค่ะ ขายเป็นพันธุ์หญ้า แพงโกลานี่ก็ขายค่ะ
อืม ครับ
อืม
จั่งขายเนี่ยขายแบบใดครับ
แพงโกลานี่กิโลละห้าบาทค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าตัดให้ให้จั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะ แต่ถ้า แต่ถ้าลูกค้าอยาก walk in เข้ามาอยากตัดเองจั่งซี้ก็ เราก็สามารถให้เขาตัด ตัดเองได้เลย
อืม
กิโลละสามบาทจั่งซี้ก็เว้ากันได้
ครับ
พูดคุยกันได้ค่ะ
แต่หลักๆให้ให้เจ้าของให้ในฟาร์มก็บ่เพียงพอแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับ ซั้นนี่อันนี้ก็สิเป็นโซนของหญ้าอันนี้ประเภทนี้หมดเลยแม่นบ่ครับ
<laughs> แม่นค่ะโซนนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าแพงโกลาเบิดเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วหญ้าประเภทอื่นล่ะครับ
หญ้าประเภทอื่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนั้นจะเป็นหวานอิสราเอลค่ะ
ครับ ไปชมกันครับ จั่งโซนนี้เป็นโซนหยังครับ
ค่ะ โซนนี้ อ่า ตอนที่ ตอนที่ได้ที่มามัน เขา เอ่อ เขามีป่ายางมาอยู่แล้ว นิดาก็เลยไถแล้วก็หว่านหญ้า หว่านหญ้ารูซี่ค่ะ เพื่อที่จะเฮ็ดเป็นแปลงปล่อยให้งัวเวลา เวลายามปล่อยงัวออกคอกให้เขาได้แทะเล็มจั่งซี้ค่ะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นล้อม ล้อมเบิดเลยแล้วก็ปล่อยเลย
อืม
ค่ะ
ก็คืออันนี้ก็สิเป็น อ่า สำหรับปล่อยเลี้ยงแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ สำหรับปล่อยเลี้ยง
โซนนั้นก็สิเป็น อ่า หญ้าสายพันธุ์
ตัด แม่นค่ะ ตัด ตัดขายนำแหน่ ตัดให้งัวกินนำแหน่จั่งซี้ค่ะ
ครับผมครับ เลี้ยงห่านพร้อมบ่ครับ
<laughs> แม่นค่ะ เสียงห่าน <laughs> ค่ะ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าหวานอิสราเอลที่เราได้ปลูกไว้ค่ะ แปลงนี้ก็เทิงตัดให้งัว งัวกินนำแหน่ ตัดท่อนพันธุ์ขายนำแหน่ <laughs> ฝั่งเหมือนจั่งโซนทางนี้ก็คือเมื่อกี้นิดาตัดให้ลูกค้าไปแล้ว
อ๋อ นี่คือถูกตัดไปแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ตัดนี่เขาขายกันจั่งใดครับ
ตัดท่อนละบาทค่ะ
อ๋อ
ท่อน ท่อนหนึ่งก็จะมีประมาณห้าหกข้อ หกข้อปล้อง เจ็ดข้อปล้อง เราก็ตัดให้
อืม ครับ
ลูกค้า
แสดงว่าอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางการสร้างรายได้คือกัน
แม่นค่ะ นี่ก็เทิงก็จะขายหญ้านำแหน่ หญ้าก็มีหญ้าหลากหลายชนิด ขายหญ้าขายงัวจั่งซี้ค่ะ
ครับ จั่งหญ้าประเภทนี้เขาปลูกยากบ่ครับ
หญ้าหวานอิสราเอลปลูกบ่ยากค่ะ เรา พอเราบ่มท่อนพันธุ์หรือว่าจะบ่บ่มก็ได้ เหมือนแปลงนี้นิดาจะยกร่อง ไถยกร่องปลูกคือมัน แล้วก็เสียบปลูกคือมันเลยค่ะ
ครับ
แค่นั้นแหละ
อืม
<laughs> แปลงนี้
ประมาณจัก ประมาณจักอาทิตย์หรือประมาณจักเดือนครับ เขาจั่งสิใหญ่พอที่จะเก็บได้ครับ
ประมาณสี่สิบห้า ห้าสิบมื้อ หกสิบมื้อจั่งซี้ค่ะเขาก็จะ
ครับ
เขาก็จะแบบเริ่มขึ้น เริ่ม เริ่มขึ้นหน่อ เริ่มขึ้นนั่นให้เราได้ตัดให้งัว แต่ถ้าจะเอาเฮ็ดเป็นท่อนพันธุ์นี่ก็คือปีหนึ่งค่ะ
ครับ แสดงว่าหญ้าประเภทนี้ก็เหมาะสำหรับงัวหลายกว่าแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ หญ้าหวานอิสราเอลนี่จะโปรตีนสูง ให้ ให้โปรตีนสูงแก่ อ่า แก่งัว สิบแปดถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อืม ครับผม แล้วนอกจากหญ้าประเภทนี้มีอีกบ่ครับ
ก็จะเป็นเนเปีย แต่ว่าเนเปียอยู่นี่มัน มันจะเป็นอีกสวนหนึ่งค่ะ ที่นิดาปลูกเนเปียไว้
อืม ครับ
แล้วก็จะเป็นกินนี่ค่ะ
แสดงว่าเขาปลูกหมดทุกประเภทเลยตั่วครับ
แม่นค่ะ <laughs> แม่นค่ะ
แต่ว่าอยู่คนละหม้องแม่นบ่ครับ
ก็คืออยากให้ อยากให้งัวเราได้ ได้กินหญ้าหลากหลายประเภท เพราะว่าถ้ากินแต่หวานหลาย มื้อใดก็หวาน มื้อใดก็หวาน เขาก็จะเบื่อค่ะ
อืมคือคนเนี่ยเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็จะสลับกัน มื้อหนึ่งหวาน ถ้าแปลงหวานเราตัดบ่ทัน เราก็ไปตัดแพงโกลา ตัดเนเปียจั่งซี้ค่ะ
ครับ พอจะบอกได้บ่ครับว่าจากการขายหญ้าต่อเดือนหรือว่าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยประมาณจักบาทครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการขายหญ้าอยู่ อยู่ฟาร์มนิดานี่ก็ปีหนึ่ง เอาเป็นปีเนาะ ปีหนึ่งก็จะประมาณห้าหกหมื่นค่ะ ได้
ลูกค้าเรามาจากทางใดครับ
ลูกค้านิดาขายในเฟซแหน่ ขายในเพจ
อ๋อ
ขายใน YouTube แหน่จั่งซี้ค่ะ
ครับ
จริง หลักหลักก็จะเป็นในออนไลน์ แล้วก็ ก็จะเป็นมี walk in เข้ามา คือลูกลูกค้าเก่าจั่งซี้ค่ะ
อืม
แล้วก็โซนแถวนี้เพิ่นก็เริ่ม
ครับ
เริ่มที่จะปลูกหญ้าเลี้ยงวัวแล้วค่ะ
ก็คือมาเอาจากนี้เลยก็มี
แม่นค่ะ
ขายทางออนไลน์ก็มี
แม่นค่ะ
อืมครับสุดท้ายแล้วพอจะบอกได้บ่ครับว่าการออกมาเฮ็ดเกษตรหรือว่าออกมาเลี้ยงวัวเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตจั่งใดครับ
ค่ะ สำหรับตัวนิดาเองการออกมาเฮ็ดเกษตร คือมันดีตรงที่เราได้มาอยู่บ้าน ได้มาดูแลพ่อกับแม่ค่ะ แล้วก็ อ่า รายได้ รายได้มันจริง จริงจริงแล้วมันก็บ่ได้เป็นเดือนเนาะ เราก็คือเราขายวัวแหน่ ขายหญ้าแหน่จั่งซี้ค่ะ อืม ก็จะเป็นรายได้ราย อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้รายเดือนได้ค่ะ วัวถ้าอยากเป็นรายเดือนเราก็ซื้อมาขายไปจั่งซี้ก็ได้ เป็นเงินฝากธนาคารรายปีก็ได้ค่ะ ก็ดีสำหรับ สำหรับคนที่คิดจะออกมาเฮ็ดเกษตรหรือว่าออกมาเลี้ยงวัวจั่งซี้ค่ะ ก็เบิ่งเจ้าของคิดว่าเราสิเฮ็ดได้บ่ ทนลำบากได้บ่ อดทนได้บ่ค่ะ เฮ็ดเกษตรมันเป็นนายเจ้าของเนาะ เราก็ต้องขยัน อือ อดทนแล้วก็สู้แดดสู้ฝนเด้อค่ะ ตากแดดหน้าดำเด้อ <laughs> ค่ะ มีความสุขทุกมื้อ ตื่นขึ้นมาเห็นต้นไม้ ตื่นขึ้นมาเห็นวัว แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ บ่กดดัน บ่ต้องให้ไผมาบีบบังคับเราค่ะ
อยากฝากหยังกับเกษตรรุ่นใหม่ที่กำลังตัดสินใจลาออกจากงานมาเลี้ยงวัวจั่งซี้ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากลาออกมาเฮ็ดการเกษตร เราก็ต้องเบิ่งว่าเราถนัดแนวทางใด บ่แม่นว่าเห็นเขาเฮ็ด อ่า เลี้ยงวัวดีก็เฮ็ดค่ะ บ่แม่นว่าปลูกเห็ดปลูกหยังดีก็เฮ็ด จริงจริงแล้วเราต้องเบิ่งว่าเราถนัดแนวใดค่ะ แล้วก็ อ่า ตัดสินใจค่ะ วางแผน วางแผนก่อนเนาะ แล้วก็มัน มันต้องใช้ทุนค่ะ การเฮ็ดเกษตร <laughs> เก็บ เก็บทุนแล้วก็วางแผน แล้วก็ลุยเลยค่ะ แล้วก็หาความรู้พร้อม และก็ที่สำคัญการเฮ็ดเกษตรก็คือเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ต่อยอดไปเรื่อยเรื่อยค่ะ